โรงเรียนบางมูลนากภูมิวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิจิตร เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ ประจำอำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร มีเนื้อที่ 32 ไร่ เปิดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 จำนวน 54 ห้องเรียน ในปีการศึกษา 2566 นี้ มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 2,140 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 135 คน ดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ มุ่งพัฒนาการศึกษา ตามมาตรฐานสากล บนพื้นฐานคุณธรรม โดยมีนายปัญญาบุญคง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นายวัชรพันธ์มีสอน รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล นางสกาวเดือนนุใจมา รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ นางสาวเนตรนภาพรปัญจวรรณ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานงบประมาณ และนายภูวดลชื่นอยู่ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบริหารทั่วไป โรงเรียนได้มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้กับนักเรียนเพื่อส่งเสริมสนับสนุน และพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 อย่างต่อเนื่อง โดยการพัฒนาครู มีการวางแผนจัดสรรอัตรากำลังที่ต้องการของโรงเรียน ส่งเสริมสนับสนุนครูให้พัฒนาตนเองและวิชาชีพ นำมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สนับสนุนให้ข้าราชการครูมีวิทยาฐานะและเลื่อนวิทยาฐานะ สร้างขวัญกำลังใจให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา การพัฒนานักเรียน โรงเรียนได้จัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียน อาทิเช่น ค่ายพัฒนาศักยภาพผู้เรียนวิทยาศาสตร์ ค่ายเตรียมความพร้อมภาษาจีน กิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์ กิจกรรมพัฒนาทักษะการเขียนเชิงสร้างสรรค์ ก้าววรรณกรรม กิจกรรมการเรียนรู้นอกห้องเรียน กิจกรรมส่งเสริมความเป็นเลิศทางคณิตศาสตร์ และทักษะการคิดเลขเป็น กิจกรรมการติววิชาความถนัดทั่วไป ค่ายบูรณาการสเต็มศึกษา กิจกรรมเตรียมความพร้อมนักเรียนเพื่อเข้าสู่สถาบันอุดมศึกษา ส่งเสริมการวัดระดับความรู้ภาษาอังกฤษ ทดสอบ TOEFL การสอบวัดระดับความรู้ภาษาจีน และการสอบวัดระดับความสามารถภาษาจีนในทักษะด้านการพูด นอกจากการส่งเสริมกิจกรรมทางด้านวิชาการแล้ว โรงเรียนยังส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมที่ครอบคลุมและปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม เพื่อให้เด็กของเราเป็นคนเก่ง ดี มีความสุข เช่น กิจกรรมค่ายเด็กดีสร้างได้ นอกจากนี้ยังได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆกับชุมชนและหน่วยงานภายนอก เช่น แห่เทียนเข้าพรรษา งานประจำปีเจ้าพ่อแก้ว วันลอยกระทง งานเฮเรือจังหวัดพิจิตร และกิจกรรม To be Number One เป็นต้น การพัฒนาสภาพแวดล้อมภายในบริเวณโรงเรียน ที่เอื้อต่อการเรียนการสอนของครูและนักเรียน จัดมุมต่างๆในห้องเรียนให้น่าเรียน มีแหล่งเรียนรู้ พร้อมทั้งติดตั้งจุดบริการสัญญาณอินเทอร์เน็ตในทุกๆห้องเรียน ปรับปรุงพื้นที่บริเวณหน้าอาคาร 4 มีเครือข่ายผู้ปกครองจิตอาสาที่ร่วมกันเข้ามาดูแลบุตรหลานของเราด้วยความเต็มใจ ผลงานนักเรียนในปีการศึกษา 2566 นี้ นักเรียนได้เข้าร่วมแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆ และยังได้รับรางวัลในระดับจังหวัด ระดับภาคในหลายๆรายการ นักเรียนของเราได้ผ่านการคัดเลือกเข้าค่ายสอวน ค่าย 1 วิชาวิทยาศาสตร์ และคอมพิวเตอร์จำนวน 3 คน นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทองในการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภทสิ่งประดิษฐ์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โครงการแข่งขันวิทยาศาสตร์ วิชาการครั้งที่ 2 นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองระดับมัธยมศึกษาในสาขา Environmental Science ในการแข่งขันโครงงานระดับนานาชาติ จัดโดยสมาคมนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์ประเทศอินโดนีเซีย ร่วมกับมหาวิทยาลัยมาซาประเทศมาเลเซีย นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 รับโล่และเกียรติบัตรพร้อมเงินรางวัล ในการแข่งขันตอบปัญหากฎหมายเนื่องในวันระพี ณ ศาลจังหวัดพิจิตร และในการแข่งขันการประกวดแผนที่แห่งประเทศไทยครั้งที่ 1 จัดแข่งขันโดยสมาคมภูมิศาสตร์แห่งประเทศไทย ร่วมกับสมาคมแผนที่แห่งประเทศไทยและสาขาภูมิศาสตร์ นักเรียนได้รับรางวัลทั้งสิ้น 7 รายการ นักเรียนแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ และในปีการศึกษา 2565 ที่ผ่านมานี้ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ได้ผ่านการคัดเลือกให้เข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีจำนวน 273 คน โรงเรียนบางมูลนากภูมิวิทยาคม ดำเนินกิจกรรมโครงการพัฒนาโรงเรียนต้นแบบด้านคุณธรรมจริยธรรม มาตั้งแต่ปลายปีพุทธศักราช 2553 จนบัดนี้ครบ1ทศวรรษแล้ว หลักการสำคัญคือการนำคุณธรรมอัตลักษณ์ ประกอบด้วยคุณธรรมเป้าหมายคือ ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ พอเพียง จิตอาสา สู่การปฏิบัติเป็นจริยธรรมประจำตน เกิดการบ่มเพาะเยาวชน ให้เป็นคนดีมีคุณภาพ ตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ซึ่งจะนำไปสู่เอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ สร้างคนดีสู่สังคม โรงเรียนได้ดำเนินการมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพทางวิชาการ และคุณธรรมจริยธรรมตลอดสืบมา จนได้รับการพิจารณาคัดเลือกจากสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ให้เป็นองค์การที่มีกิจกรรมทางสังคมดีเด่น ประจำปี 2566 ประเภทหน่วยงานภาครัฐ โรงเรียนได้รับรางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC Awards ในปี 2560 จากการทุ่มเทพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนบางมูลนากภูมิวิทยาคม ได้รับรางวัลพระราชทาน ระดับมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ ประจำปี 2562 เราชาวชมพูฟ้า มีความภาคภูมิใจที่ได้สร้างเยาวชนของชาติ รุ่นแล้วรุ่นเล่า สู่ความเป็นเลิศได้มาตรฐานสากล และที่สำคัญเป็นความภาคภูมิใจของผู้ที่ได้สำเร็จการศึกษา และเป็นเยาวชนที่ประสบความสำเร็จของประเทศ